ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระองค์โปรดแสดง ธรรม แด่เวไนยสัตว์เสมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทางส่องประทีปในที่มืดให้คนตาดีสามารถมองเห็นได้ กราบนมัสการ ครูบาอาจารย์และเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปครับผม เจริญธรรมมายังสาธุชนพุทธบริษัทผู้มีบารมีพร้อมทั้งหลาย ก็ห่างหายกันไปเป็น เวลา พอสมควร การที่ เราได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่า เป็นการที่ เราจะได้มาเดินกันต่อไป เดินไปถึงอะไร เดินไปถึงความเป็นจริง ความเป็นจริง เหตุ ที่ทำให้เกิดทุกข์ก็คือความเป็นจริงมีอยู่จริง ทุกข์เป็นจริงมีอยู่จริง การพ้นทุกข์เป็นจริงมีอยู่จริง เหตุ ที่จะทำให้เดินไป สู่ทางพ้นทุกข์นั้นมีอยู่จริง ตรงนี้ เราท่านทั้งหลาย ศึกษาเรียนรู้ก็จุดมุ่งหมายเดียวกันหมด จุดมุ่งหมายที่ว่าตายแล้ว ไม่เกิดอีก จุดมุ่งหมายที่ว่า แล้วจะเห็นได้อย่างไร เห็นได้อย่างไร แจ้งแก่ใจได้อย่างไร แล้วจะ ใช้ในมุมไหน อย่างที่เราได้ศึกษามา ศึกษามาก็เยอะ แต่ยังไม่เก็ต ยังไม่โล่ง ยังไม่คลาย ยังข้อง ขัดอยู่ คือว่า เราต้องเห็นสภาวะอะนะ ในสภาวะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละอายตนะหกเนี่ย สภาวะที่ไม่มีทุกข์เลย ตอนที่เรามองทอดสายตาไปเนี่ย ซ้าย ขวา เนี่ย มันไม่มีทุกข์อะไรเลย มันไม่มีอะไรเลย เนี่ยให้เราสังเกตดูดีๆ มีสติความระลึกได้ ในขณะสภาวะธรรมนั้นเกิดขึ้น มีสัมปชัญญะ ความรู้สึกอยู่ในขณะนั้น รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ในขณะนั้น ในขณะที่มองไปเงี้ย ในขณะที่มองไป มันไม่มีสิ่งของ มันไม่มีผู้มองใช่ไหม มันซื่อสัตย์ซื่อตรงมากๆเลยในการทำงาน ของตาเนี่ย จักขุวิญญาณทำงานซื่อสัตย์ซื่อตรงมาก เพราะเขาทำหน้าที่แค่รู้เท่านั้น รู้อะไรรู้มันไม่ใช่ว่ารู้ว่าเห็นต้นไม้รู้ว่าเห็นเครื่องซักผ้ารู้ว่าเห็นแสงไฟ รู้ว่าเห็นแท้งน้ำอะไรไม่ใช่อย่างนี้นะ รู้อย่างที่ตารู้ เมื่อเห็นอย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะสังเกตได้ฝึกดูแบบนี้บ่อยๆว่าตอนนั้นน่ะมันไม่ทุกข์เลยเสร็จแล้วก็มันก็โผล่ขึ้นมา คือความคิดน่ะมันโผล่ขึ้นมามันกึกก้องกู่ขึ้นในใจขึ้นมา มันตีความหมายในสิ่งที่เห็นขึ้นมา นั่นแหละเราจะเห็นแล้ว เราจะเห็นแล้วว่า สิ่งที่ตามองเห็นนี่ไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรเลย ไม่มีสิ่งที่เห็นและไม่มีผู้เห็น มีแต่ความรู้เห็นแบบนั้นเอง หรือรู้ตรงๆแบบนั้นเองไม่ได้อ้อมค้อมไม่ได้อะไรซื่อสัตย์ซื่อตรงแบบนั้นเอง เนี่ยสภาวะตรงเนี้ยสภาวะอันไม่มีทุกข์เนี่ยมีอยู่จริง แต่พอความคิดเกิดขึ้นมาปรุงแต่งเกิดขึ้นมาจากสายตาที่ทอดไปมองไปเนี่ย ความคิดเกิดขึ้นมาว่านั่นสิ่งใดนั่นสิ่งใดสังเกตดูให้ดีว่ามันเกิดขึ้นตอนไหน มันเกิดขึ้นตอนไหนและความทุกข์มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ตอนไม่คิดนั่นแหละมันไม่มีทุกข์เลย ตอนคิดปรุงขึ้นมานั่นแหละมันจึงจะมีค่ามีความหมายมีความทุกข์มีความสุขอะไร ตามที่เรา เชื่อ ตามที่เราเชื่อแบบนั้น แล้วจะไม่ให้คิดได้ไหมในระหว่างที่มันมองไป ไม่ได้ ถ้าไม่มีความคิดเราจะไปทำอะไรได้เลย ใช่ไหม เพียงแต่ให้เราเข้าใจเฉยๆเท่านั้นเอง เข้าใจว่าในระหว่างที่ทอดสายตาออกไปเนี่ย มันไม่มีอะไรในระหว่างคิด มันก็ไม่มีอะไรอีกแต่เราเชื่อในความคิดไงมันก็เลยมีอะไร แต่คราวนี้ปล่อยเลยปล่อยจะคิดยังไงก็ช่าง จะคิดยังไงก็ช่างเพราะมันเหนือการบังคับบัญชาที่เราไปควบคุมไม่ได้ ความคิดเนี่ยจะไม่ให้คิดก็ไม่ได้จะให้คิดดีอย่างเดียวก็ไม่ได้ อย่างเนี้ยเราก็เห็นการทำงานของเขา เดินไปกลางๆเห็นทั้งซ้ายทั้งขวา เห็นในระหว่างที่ไม่ปรุงแต่งเมื่อตามองเห็น แล้วตามันตีค่าตีความหมายในสิ่งที่มันเห็น มันตีมาจากอะไรรู้ไหมมันตีมาจากสัญญาแห่งความจำกระบวนการใดๆก็ดีที่มันเกิดขึ้น ของขันธ์ห้าการปรุงแต่งก็เป็น สังขารขันธ์ ควบกับสัญญา ความจำได้หมายรู้แบบนี้ สิ่งพวกนี้เราจะทิ้งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเราจะทิ้งขันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เราก็จะพยายามที่จะเรียนรู้ว่าจะทิ้งอย่างไรใช่ไหม ไม่ใช่ทิ้งว่าให้ไม่มีมันมีของมันอยู่อย่างนั้นแหละแต่ทิ้งให้เขาอยู่ของเขาอย่างแบบนั้น มันจะปราศจากผู้ที่ครอบครองไปเมื่อเข้าใจในความเป็นจริงแล้ว แบบนั้นน่ะ โลก ยุคนี้มันเร็วมาก มันเร็วมากมันสับสนมันวุ่นวายมันปั่นป่วนอะไรตามที่เราเข้าใจ แต่จริงๆแล้ว มันสมบูรณ์แบบในแบบของโลก ในแบบของโลกนะ ไม่ใช่ในแบบของเรา <laughs> ถ้าเกิดว่าเอาแบบของโลกอยากจะให้มันเป็นแบบของเราเนี่ย เราจะไปกฎเกณฑ์อะไรได้ อย่างที่ผ่านมาเนี่ย ภัยธรรมชาติก็ทำให้ เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย ในที่ชีวิตการเป็นอยู่ที่ ดำเนินชีวิตไป เราก็วาด ภาพแห่งความมั่นคงทำมาหากินอะไรไป เราจะไปคาดคิดได้ยังไงวันหนึ่งน้ำมันจะมามหาศาลแบบนี้ นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ เราควบคุมอะไรไม่ได้เช่นเดียวกันกับความคิดแต่เราควบคุมไม่ได้ มันคิดอะไรก็คิดไป นอกเสียจากไปเชื่อ ความคิดแล้วก็เอาความคิดมาเป็นเรา เท่านั้นเอง เอาความคิดนั้นนะว่ามันมีตัวตนจริงๆมันเป็นเราจริงๆเท่านั้นเอง ตอนนี้ใครดูทางตาได้ก็ดูทางตาเลย ในอายตนะหกมีสติไว้สักจุดหนึ่ง เท่านั้นเองได้หมดอะ จะสังเกตทางลิ้นก็ได้ไหมแต่ทางตาเนี่ยมันจะใช้ได้บ่อยที่สุดอะ อย่างทางลิ้นเนี่ยเราไม่ได้กินอยู่ตลอดใช่ไหม เราไม่ได้บริโภคอยู่ตลอด แต่ตาเนี่ยมันเห็นอยู่ตลอดตั้งแต่มันตื่นนอน มันจะดูได้ง่าย มันจะเห็นได้ง่าย แต่ไม่ได้จำกัดหรอกว่าเป็นตรงนี้ ที่ไหนก็ได้ลิ้นก็ทำงานอย่างซื่อสัตย์จมูกก็ทำงานอย่างซื่อสัตย์ จมูกมันได้กลิ่นขึ้นมา มันไม่ได้มีคำว่าได้กลิ่นอะไรนะจมูกไม่เคยพูดกู่ก้องขึ้นมาเสียงดังลั่นว่ามันได้กลิ่น มันรู้สึกอย่างที่มันรู้สึกอะจมูกมันทำงานซื่อตรงแบบนี้รู้สึกอย่างที่มันรู้สึก เสร็จแล้วสังขารแห่งการปรุงแต่งก็บอกว่าเหม็นเหลือเกินหมาเน่าหรือเปล่าเนี่ย อะไรตายเนาะเนี่ยเราก็เห็นแบบเนี้ยไม่ได้ไปห้ามไม่ให้เขาคิด แต่เราก็เห็น ในลักษณะแบบนี้สภาวะธรรมเราจะเริ่มเข้าใจว่า ในระหว่างที่ ก่อนปรุงแต่ง ก่อนปรุงแต่งที่มันเห็นเนี่ยมันก่อนปรุงแต่งและความปรุงแต่งตามมา พอความปรุงแต่งตามมาเกิดความยึดถือ ความปรุงแต่งนั้น ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันเห็นสิ่งนั้นจริงๆมันน่าพอใจไม่น่าพอใจจริงๆเป็นอิทธารมอนิถารมจริงๆอะไรในลักษณะแบบนี้ ฉันแล้วก็ฉันเนี่ยมีตัวตนคนสัตว์เป็นผู้ที่ เห็นสิ่งนั้นจริงๆคิดสิ่งนั้นจริงๆเนี่ยมันเกิดตัวตนขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ตอนนี้เราเรียนรู้ก็ใช้เวลากันทั้งชีวิต ใช้เวลากันทั้งชีวิตทั้งที่มันคล้ายๆกับขนตาเราเนี่ยนะ มันมองไม่เห็น นอกจากไปส่องกระจกดูเนี่ย เห็นอย่างเงี้ยมันอยู่ใกล้ตาแท้ๆแต่มันไม่เห็น ลักษณะแบบนั้น สายตาเราทอดไปอย่างเงี้ยมันไม่เคยบอกว่านี่มันตาเราแล้ว อะไรต่ออะไรเนี่ยเห็นตอนไม่คิดนั่นแหละ นั่นเป็นสิ่งที่ไม่มีทุกข์เลยไม่มี อะไรเลยตอนเห็นที่ไม่คิด มันจะเริ่มมี ตอนที่มันคิดมันก็ยังไม่มีนะที่มันคิด เสร็จแล้วก็ไปยึดว่าความคิดนั่นน่ะ มันเป็นตัวตนจริงๆนั่นน่ะ เราเห็นไหมว่าความคิดมันมาจากไหน ไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ย มันไม่เคยมีชื่อเสียงเรียงนามอะไรมาก่อนตามที่เราคิด มันเป็นสิ่งที่ตั้งชื่อขึ้นมาตั้งความหมายขึ้นมา ใช่ไหมมันถึงเอามาคิดได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะตั้งชื่อตั้งความหมายในสิ่งนั้นมันก็เหมือนกับเห็นตอนที่ไม่ได้คิด นั่นแหละสังเกตดูอย่างเงี้ยมันมีสองตรงนี้เองอะนะคิดกับไม่คิดเท่านั้นเองในระหว่างที่ตาทำงาน จักขุวิญญาณทำงานตาทำงานเนี่ย แล้วมันยังไม่ได้ปรุงมันยังไม่ได้คิดอะไร นั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ มันก็เลยไม่มีบวกไม่มีลบอะไร ในระหว่างที่หูทำงาน มันทำงานอย่างซื่อสัตย์ซื่อตรงแบบนั้นเองแล้วความคิดก็ตามมาเอ้ยเสียงอะไรนะดังมากเลยเนี่ย เสียงอะไรนะดังมาก หม้อไฟระเบิดหรือเปล่าหรือยางรถแตก นี่มันเป็นอะไรกันแน่เนี่ยในลักษณะแบบนี้ ความคิดมันจะตามมาแต่ตอนที่ หูมันทำงานจริงๆ มันไม่มีอะไร มันทำงานแบบนั้น หูไม่รู้เรื่องว่านั่นคืออะไรต่ออะไร ไม่รู้เรื่องแต่มันทำหน้าที่ของหู เท่านั้นเอง ทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ซื่อตรงมาก และก็เหมือนกันเช่นเดียวกัน ลิ้นก็เหมือนกันทำหน้าที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงมาก ทำหน้าที่ของลิ้น เสร็จแล้วการปรุงแต่งก็ปรุงแต่งเข้าไป เผ็ดจังเลยหวานจังเลย จืดมากๆเลย <laughs> อะไรแบบเนี้ย ใช่ไหมความคิดก็ไม่ได้ต้องไปลบไปล้างไปอะไรเพราะมันเหนือการบังคับบัญชาคอนโทรลอะไรไม่ได้มันอยู่ในกฎไตรลักษณ์ มันอยู่ในความแปรปรวน ทรงอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ไม่แน่ไม่นอน ไม่ใช่ตัวตนใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้ ไม่เชื่อในความคิด เห็นมันไม่ได้บังคับอะไรมันแล้วก็ดูอย่างเงี้ยเราเดินไปใน ทางที่ รู้เห็นตามความเป็นจริง รู้เห็นตามความเป็นจริงความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ ในระหว่างที่ลิ้นสัมผัส มันความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้น แต่ ในความที่ไม่เป็นจริงหรือว่าสมมุติบัญญัติขึ้น คือว่า มันก็ปรุงแต่งขึ้นมาเปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรแต่มัน ก็ไม่มีอะไรนะให้เราสังเกตดูอย่างเงี้ยมันจะคลายความยึดถือถอดถอนออกมาคลายความยึดถือถอดถอนออกมา คราวนี้จังหวะเวลาใดก็ดีที่เราสังเกตแล้วฟังแล้วเราก็ไปสังเกตอย่างเงี้ย ถ้ามันอ๋อขึ้นมามันจุดใดจุดหนึ่งที่มันขึ้นมาในขณะที่ลิ้นมันกระทบ กับ รสนั่นน่ะ แล้วมันก็มีความคิดต่อไปอย่างนั้นเราจะเข้าใจเลยตอนที่มันกระทบมันไม่มีอะไรแล้วก็ความคิดมันต่อมาเนี่ยตรงนี้เองคือเป็นจุดต้นตอที่เป็นจุดรากเหง้า ปัญหาอะไรมากมายก่ายกองที่มันเกิดขึ้นมา มันเกิดขึ้นแบบนี้ อย่างเราเปิดโทรศัพท์เนี่ยตาไปเห็นใน YouTube อย่างเงี้ย กดขึ้นมาเสียงเข้าหู มันทำหน้าที่ของตาทำหน้าที่ของหูของมันอย่างนั้น ทำหน้าที่กายสัมผัสเนี่ยเลื่อนเลื่อนแล้วก็ ตรงนี้น่าสนใจกดเข้าไปดู ในระหว่างที่ดูมันก็อย่างนั้นน่ะเสร็จแล้วเสียงที่เข้าหูมันตีความหมาย ตาที่เห็นรูปมันตีความหมาย ตอนเนี้ย หน้าที่ของตาหน้าที่ของหูรู้อย่างตารู้อย่างหูเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรนะแล้วมันก็คิดของมันไปตามอัตโนมัติแบบนั้นน่ะ คิดไปตามอัตโนมัติแบบนั้น เราเข้าใจได้แค่เนี้ยมันจะไม่เกิดการเข้าไปยึดว่าพอใจหรือไม่พอใจ <coughs> มันจะเข้าใจอ่ะมันจะเข้าใจว่าตัวตนมันไม่มีอยู่จริงมันเป็นของมันแบบนั้นมันจะเริ่มเข้าใจ มันจะเริ่มเข้าใจ ไม่ใช่ว่าเข้าใจแล้วมันจะไม่มีโกรธมีโลภมีหลงอะไรมันไม่ใช่ คือมันเป็นของมันอย่างนั้นนะสภาวะที่ควบคุมไม่ได้ มันเป็นของมันอย่างนั้น มันอยากจะคิดปรุงก็คิดไปแต่ไม่เอากับมันน่ะประมาณนี้ <laughs> มันจะเริ่มเข้าใจมันจะเริ่มเข้าใจ มันต้องไปเห็นจะๆก่อนมันไปเห็นแจ้งแจ้งก่อน แต่ตอนแรกอะที่มันยังไม่ระเบิดตู้มขึ้นมาทีเดียวเหมือนกับเราไม่สามารถที่จะ เอามีดฟันต้นไม้ให้ขาดทีเดียวได้อย่างเงี้ย มีดมันเล็กต้นไม้มันใหญ่แล้วก็ค่อยๆถากไปค่อยๆถากไปเนี่ยด้วยความเพียร ไม่ท้อไม่ถอยอะไรเนี่ย ใช้เวลาซะหน่อยเดี๋ยวมันก็ขาดไม่ได้รีบร้อนอะไรไปไหน แม้แต่ลมหายใจสุดท้ายก็ยังคุ้มเลยเมื่อความเข้าใจ ลมหายใจสุดท้ายนี่สำคัญมาก มันสำคัญยังไง มันสำคัญตรงว่าภาพยนตร์ส่วนตัวที่มันฉายขึ้นในระหว่างที่จะหมดลมหายใจไปเนี่ยไม่รู้มันจะฉายอะไรขึ้นมาใช่ไหม มันจะฉายอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ ถ้ามันฉายขึ้นมาในนิมิต ที่มันไม่ดีทุกอกหมองใจห่วงใยอาวรณ์อะไรพวกเนี้ย มันก็จะนำตรงนั้นน่ะเป็นเชื้อเป็นเหตุไปต่อ นั่นเป็นอย่างนั้นเอง ถ้าเกิดมันไปที่ดีมันก็นำไปเชื้อเป็นเหตุอีกอย่างนั้นน่ะ ไปต่อชนกกรรมนำเกิดไปอุปถัมภกกรรม รักษาต่อไปในลักษณะแบบนั้น คราวนี้ถ้าเกิดว่ามันมาเข้าใจในระหว่างนี้ มันมาเข้าใจในระหว่างนี้ก่อนที่มันจะหมดลมหายใจสุดท้าย ที่ว่ามันก็ยังคุ้มเลยมันก็เห็นแบบนี้ไง มันก็เห็นอย่างนี้ภาพอะไรเกิดขึ้นมาเป็นภาพยนตร์ส่วนตัวเห็นอยู่คนเดียวมันก็เห็นของมันแบบนี้ เห็นความคิดมันห่วงนู่นห่วงนี่ก็เห็นมัน อย่างนั้นน่ะ เห็นมัน ภาพอย่างหนึ่งเสียงอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในใจล้วนๆไม่ได้เห็นด้วยตา เห็นแล้วก็ไม่ให้ค่าเลย ก็ดูมันอย่างนั้น มันจะคิดอะไรมันจะห่วงใยอะไรกับเรื่องของมัน เห็นมันอย่างนั้นน่ะ เนี่ยพอหมดลมหายใจไปมันจะไปไหนอ่ะ ใช่ไหมมันไม่ได้ไปเกาะอะไรแบบนั้น ไม่ได้ไปเกาะอะไร ในระหว่างที่ยังไม่เข้าใจแน่นอนเราหูแล้วก็คิดมากเลยทำยังไงเนาะจะไม่เอากับมันเนี่ย เราก็ไหลตามมันไปทุกทีอะไรเนี่ยมันไม่ได้แปลกนะ ที่ไหลตามไปอะไรเนี่ยมันไม่มีทางที่จะไปบังคับไม่ให้มันไหลไปได้หรอกถ้าไม่ได้เข้าฌาน <laughs> ไม่อย่างนั้นน่ะ มันไหลไปอย่างนั้นน่ะ เพียงแต่เข้าใจระบบธรรมชาติมันดูธรรมชาติให้เป็นเท่านั้นเอง เพียงแค่ระบบธรรมชาติมัน ระบบธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นเมื่อระบบธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นเหนือการควบคุมเหนือการบังคับบัญชา มันจะเกิดคำตอบขึ้นเองในคำถาม ว่ามันไม่ใช่เรา มันไม่มีเราอยู่จริง มันไม่มีเราเกิดมาจริง มันจะเริ่มเข้าใจไปเอง ในจุดต้นตอของมัน มันก็จะเห็นแบบธรรมชาติที่เห็นอย่างตาทำงาน หูทำงาน ลิ้นทำงาน จมูกทำงาน กายทำงาน ใจทำงาน อย่างเงี้ย คราวนี้จะพูดเรื่องเน้นเรื่องทางตาอย่างเดียวเนี่ย มันจะเห็นได้ง่ายกว่า เห็นได้ง่ายกว่าอย่างอื่น ตามันทำหน้าที่ของตา ในระหว่างตาทำหน้าที่ของตาและสังขารปรุงแต่งขึ้น ปรุงแต่งขึ้นว่าเออฉันเห็นสิ่งนั้น ฉันเห็นสิ่งนี้ อย่างเงี้ย เมื่อวานไปเห็นงูอะไรไม่รู้ สีมันแปลกมากเลย มันเขียวๆตัวใหญ่มากเลย มันไม่ใช่เขียวแบบใบไม้ แบบนั้นแต่มันเขียวเหมือนเราพกช้ำอย่างเงี้ยกำลังเลื้อยลงน้ำไปเห็นแค่ครึ่งตัว เนี่ย อย่างเงี้ย แต่ในแล้วไอเนี่ยมันการปรุงแต่งนะ มันการปรุงแต่ง ไอ้ที่เห็นจริง ๆ ก็เห็นแบบนั้นแหละ เห็นอย่างที่มันปรุงแต่งนั่นแหละแต่มันไม่ได้บอกว่ามันเป็นงูหรือมันเป็นอะไรมันเป็นสีอะไรเนี่ยมันเห็นอย่างนั้นเพราะตามันได้แค่นั้นน่ะ ตามันทำหน้าที่ของตาได้แค่นั้นเอง นะเสร็จแล้วสังขารละขันเนี่ยมันก็ทำหน้าที่ปรุงแต่งปรุงแต่งปรุงแต่งของมันไปอย่างนั้น เพียงแต่เราเข้าใจสองจุดอะไอ้ปรุงแต่งก็ยังไม่ได้ปรุงแต่ง ตอนยังไม่ปรุงแต่งกับตอนที่มันเห็นน่ะมันยังไม่ปรุงแต่ง แล้วก็ปรุงแต่งเกิดขึ้น อย่างเงี้ย เมื่อเข้าใจแล้วเอ้ยมันโผล่มาจากไหนตอนแรกมันเห็นก่อนใช่ไหมเอองูตัวเขียวๆนี่งูอะไรเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าไอ้ตัวที่เกิดปุ๊บไอ้ตัวนี้ตามมา มันจะเริ่มเห็นแล้ว มันจะเริ่มเห็นแล้วมันจะเข้าใจว่า เอ้ย ไม่มันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ มันเป็นแบบนี้เอง เนี่ย ธรรมชาติมันเป็นในลักษณะแบบนี้ เมื่อเข้าใจก็จะเข้าใจทุกคนนะว่าอะไรมันคืออะไรในลักษณะแบบนั้นนะ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ออกพรรษาแล้วก็ใกล้ กฐินกาลก็เลย มีการงานอะไรที่ หลาย ๆ อย่างซะหน่อยหนึ่งที่จะต้องทำความสะอาดวัดวาอารามอะไรกันต่อไปก็เลยไม่ค่อย ได้มีเวลาที่จะมาพบกับ ญาติโยมศรัทธาสาธุชน และเมื่อมีเวลามีโอกาสก็ได้มาพบกันในตอนนี้ ตอนนี้ก็ขอ สรุปไว้ตรงว่าในระหว่างตาทำหน้าที่ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ต่อจากตาทำหน้าที่ก็เป็นสังขารขันธ์ทำหน้าที่คือการปรุงแต่งต่อไป เนี่ยสองสภาวะเนี่ย เห็นสองสภาวะเนี่ย เมื่อเห็นสองสภาวะนี้แล้ว ตามันสามารถมองอะไรที่มันเป็นรูปธรรมได้เนี่ย ส่วนในการปรุงแต่งเป็นนามธรรมล้วนๆเลยไม่มีตัวตนอะไร แต่ทั้งสองอย่างเนี่ยเรียนรู้ธรรมชาติเพื่อความเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้ว มันก็คลายความยึดถือ เมื่อคลายความยึดถือแล้ว ทุกข์ก็จะบางเบาแล้วแต่กี่เปอร์เซ็นต์ที่เราสามารถเข้าใจได้ตอนนั้นนะก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความเห็นแจ้งตามความเป็นจริงจงบังเกิดมีแด่บรรดาสาธุชนทั้งหลาย แล้วก็ความทุกข์เบาบางจากใจไปได้มากที่สุด สู้ๆกันต่อไป เดินกันต่อไปคุ้มอยู่แล้วในปัจจุบันนี้ แม้แต่ทั้งชีวิตเนี่ยมีความเพียรแล้วไปเข้าใจได้ในวินาทีสุดท้ายของลมหายใจนี้ก็ยังคุ้มเลย ใช่ไหม คุ้มเพราะว่ามันเข้าใจอะไรต่ออะไรแล้ว มันจะไม่เกิดการที่จะต้องไปยึดติดสร้างเชื้ออะไรขึ้นมาทำให้ทุกกายทุกใจไม่จบไม่สิ้นนะก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขออนุโมทนาด้วยผู้ที่ได้ยินได้ฟัง มีโอกาสเราก็จะได้มาเจอกันใหม่ เจริญธรรมะสวัสดี